สวัสดีค่ะ มาขุดมันนำกันพี่น้องมาขุดมันนำกัน มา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 ซอยเนี่ย เอารถไถเอา ขุดมันสิปลูกอ้อยมันท่านได้ขวบปีดอกได้หกเจ็ดเดือนแต่ว่าสิปลูกอ้อยก็เลยขุดพี่น้อง โอ้ยเบิ่งดูเบิ่งสมาชิกหลายหลายผู้ล่ะผู้ล่ะพี่น้องเห็นบ่ พูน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  มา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  ขุดมันขุดมัน โอ้ถ้าได้หัวใหญ่มันได้เห็นบ่คุณเพียนทั้งเสีย มันมันท่านได้ขวบปีมันเนาะ มันมันหกเจ็ดเดือนพี่น้องจริงๆมันต้องพูดหลังปีใหม่พุ่น
บ่ทันได้ฮอดนั่นมัน
ถ้าได้ห่อนขวบมันแต่ว่าเจ้าของเพิ่นฟ้าวเพิ่นสิปลูกอ้อยแทน ก็ใหญ่อยู่เด้พี่น้องปาดใหญ่พร้อมดกพร้อมซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคเด้เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ โอ้ยบ่ปาดพุ่นละสมาชิก สมาชิกสมาชิก มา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  มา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  มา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 เร็วเร็วเร็ว โอ้ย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  พูดละพูดละพี่น้อง ไหวไหวไหวข่อยน้ำบ่ท่าน ใช่พี่น้องเบิ่งก่อน โอ้โอ้ พูดละพูดละ ท่อนเขาเท่าบัดเนี่ยแผนกท่อน อ้าวเพี้ยนดึงมาท่อนกันเพี้ยน อ่าโยนมาโยนมา ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องมันหกเดือน จริงๆมันต้องไอ้ขวบปีพุ่นละสงกรานต์พุ่นมันมาเพี้ยน
หัวดกดก
แต่ว่าดกดีเนาะ
สงกรานต์ขวบปี
เออแต่ว่านี่เพิ่นสิปลูกอ้อยพี่น้องเพิ่นสิปลูกอ้อยเพิ่นก็เลยไถก่อน อืม นี่นี่เนี่ยโอ้โหหัวก็ถือว่าโอเคพี่น้อง
หัวดก
โอ้คือหลายแถะคนหลายคนหลาย หลายมากเลี้ยงแถวกันพี่น้องพูดล่ะ เลี้ยงแถวกันไล่ไส้เลย <laughs> โอ้โอ้ โอ้โยนโยนแผนกโยน กองไว้พี่น้องกองไว้เดี๋ยวเอารถมา รถมาใส่โยนขึ้นทั้งรถตัดอีกส่งโรงงานตัวพี่น้อง ขั้นตอน อ้าว อ้าวเพี้ยน เพี้ยนเร็วๆเพื่อน พูดล่ะ โอ้ หลายคนหลายคนเอาแม่บ้านเราท่านได้มาตัวนี้แม่นบ่
บ่
แม่บ้านตะนิดไหม
เนาะเราไปเก็บผัก
เออสิเตรียมได้อยู่นะกิน
จ้ะ
โอ้ดูดูค่ะดูดู วิถีชีวิตชาวไร่มันสำปะหลัง ตอนนี้อยู่อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นไทยแลนด์ พูดละพี่น้องว้าคือดกแต่เนาะปาดมึงดูเพียนมึงดูดู ปาดขันปล่อยไว้ครบปีคือสิสะอ่อนเนาะ เออหัวใหญ่แล้วก็ดกพร้อมไหม ย้อนบ่ได้พุ่นแล้วคันคันได้ขวบเพิ่นพี่น้อง อันนี้ขนาดเครื่องเด้เครื่องเครื่องปีหกเดือนโอ้ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าสุดยอดพุ่นล่ะ พุ่นล่ะตาเราขยันแข็งแรงดิพี่น้องตาเราหกเจ็ดสิบแปดสิบแล้วพุ่น
ได้แปดสิบแล้ว
แปดสิบแล้ว
เออ
เอา
หกสิบ
หกสิบดิข่อยเนาะ
ก็ได้เป็นคนแก่
<laughs> ได้หาหกเดือนแล้วตัวเพียน อืมปาดอันนี้หัวใหญ่ตาเนาะ ปาดปาด โอ้โหตาอย่าไปดึงอย่าไปดึงเบิดแห้งเด้โอ้โห ล่ะตาเราสุดยอดเด้เลย โอ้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  หกเดือนหกเดือนหกเดือนมันหกเดือนได้ซ้ำนี่มันสุดยอดเลยพี่น้องไปไปไปไถพี่น้องไถไถไถ โอ้อันนี้แม่คืองามแต่เออนี่แม่ปาดพุ่นล่ะ ไถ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 เอาขึ้นรถกันเด้อขึ้นรถกันเด้อพี่น้องเด้อ มีมีรถมาอีกตัดขึ้นทั้งรถอีกพี่น้อง พูนพูนพูนอันนี้แปดสิบค่ะคุณตาเสื้อเขียวนี่แปดสิบพี่น้องแข็งแรงมากๆเลย
ทำงาน ไม่ทำก็ไม่ได้กิน
นี่นี่นี่ อ้าวขึ้นนั่งโอ้แผนกนั่งพี่น้อง ข้างหน้าแผนกยืนทั้งนี้แผนกนั่ง อ๋อฮะ อ๋ออ๋อเพิ่นยังไม่ไถมาก็นั่ง นั่งได้
มีแต่คนแก่นะมาทำงาน
โอ้เท่า เท่าแก่เพิ่นว่าว่าถึงเสีย อ๋อเอา
มีแต่คนแก่อายุหกสิบแล้วนะ
เท่าเท่าแก่ไม่ว่าเพราะว่าเรานั่งรองานไม่ได้อู้อย่างนี้ไม่ได้อู้ใช่ไหม
ไม่ได้อู้
อ๋อนั่งนั่งรอนั่งรอรถมาไถ จ้าจ้าจ้ารอหัวมันพี่น้องซ้ำนี่กันด้วยพี่น้องเด้อ